Jetzt rechts abbiegen.
ชมเยอรมนีจ้า
Bitte folgen Sie der Straße für 9 Kilometer.
ชมป่า สวยค่ะ ธรรมชาติสวยค่ะ ชมธรรมชาติสวยๆของ ป่าที่ประเทศเยอรมนี ขับรถไป ท่องเที่ยว ก็เลย ฝาก ทิวทัศน์ข้างทาง ป่าที่อุดมสมบูรณ์ กำลังใบไม้กำลัง เปลี่ยนสี ดูสวยงามค่ะ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีเป็นฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ก็จะเปลี่ยนสี แล้วก็จะร่วงลงมาค่ะ ทิวทัศน์ข้างทางค่ะ สวยงามค่ะ ป่าที่อุดมสมบูรณ์ ป่าในประเทศเยอรมนีค่ะ ก็จะไปอีกเมืองหนึ่ง กำลังเดินทางไป ยังเมืองโคกเฮม ดูสิคะ ดูต้นไม้ค่ะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ สีก็สวยค่ะเพื่อนๆคะ สีเหลือง สีเขียว ปนกันนะคะ บางต้นก็เป็นสีแดงด้วยนะคะ ปะปนกันค่ะ พาเที่ยวยังประเทศเยอรมนีค่ะเพื่อนๆ ชมทิวทัศน์ข้างทางนะคะ ระหว่างการเดินทางก็เก็บภาพค่ะ เพราะว่า ใบไม้เปลี่ยนสีนี่สวยมากเลย นี่แหละค่ะ อย่างที่เห็นนี่แหละ เขายังไม่ร่วงค่ะ เขายังอยู่บนต้นจะออกเป็นสีเหลือง บ้างสีแดงบ้างสีเขียวบ้าง ดูสวยงามค่ะ
Glaubst du sein? Vorabend, Kannst du denn nicht verstehen, was ich dir sage?
ภาพจากประเทศเยอรมนีค่ะ
Wenn der Knopf mal gedrückt ist, gibt's kein Entrinnen mehr. Niemand kann dann mehr
ป่า
Glaube ich doch mal.
และก็ทุ่งนา ท้องทุ่งอันกว้างใหญ่
Nicht glaubst du sein? Im Vorabend des
ประเทศที่อุดมสมบูรณ์ อุ้ยทุ่งดอกไม้ค่ะ นี่ดอกไม้สีม่วงเต็มทุ่งเลยค่ะ โอ้ยอยากจะบอกโชเฟอร์ว่าจอดให้ชมหน่อย <laughs> โอ้ยเกรงใจเขา ได้ชมแค่นี้ก็ดีใจนะคะ นี่ค่ะ ภาพสวยๆค่ะกำลังตรงไปที่ แซลโมเซลและโคเฮม เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ติดอันดับของประเทศเยอรมนีนะคะ สวยงามค่ะ มีอะไรให้ชม ก็เก็บภาพตามที่ไปเที่ยวมานะคะ ภาพเท่าที่ทำได้เลย นั่งอยู่ในรถก็เก็บภาพได้ขนาดนี้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า